เดอะร็อกนักมวยปล้ำชื่อดังอัดคลิปเผยสิ่งที่ต้องเจอตอนอยู่บ้าน หากเอ่ยชื่อเดอะร็อกหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี ซึ่งเขาเป็นทั้งนักแสดงและนักมวยปล้ำชื่อดังที่มีบทบาทบนสังเวียนเป็นคนสุดแข็งแกร่งไม่หวั่นคู่ต่อสู้รายใดแต่นอกสังเวียนและนอกจอเจ้าตัวเป็นคุณพ่อสุดทุ่มเทคนหนึ่งของครอบครัว ล่าสุดสื่อดังในอเมริกาได้เผยคลิปมุมน่ารักน่ารักของนักแสดงหนุ่มวัย 52 ปีกับจัสมินและเทียน่าลูกสาวสองคนที่กำลังแปลงโฉมคุณพ่อให้สวยสะดุดตาตามสไตล์ของพวกเธอ ซึ่งในคลิปเดอะร็อกมีสีหน้านิ่งเฉยก่อนเขียนแคปชั่นสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นจากลูกสาวทั้งสองของฉันแจสซี่และเทียถามว่าพ่อคะเราทาอายแชโดว์ให้พ่อหน่อยได้ไหมก่อนมันจะกลายเป็นสิ่งนี้ ซึ่งผมตอบตกลงแต่บอกให้พวกเขาทำอย่างรวดเร็วและขอให้ออกมาเท่ๆเพราะผมต้องไปยิมงานนี้เรียกรอยยิ้มจากบรรดาแฟนๆของเจ้าตัวเป็นอย่างมากที่เห็นนักปล้ำขวัญใจถูกละเลงด้วยลิปสติกสีชมพูสดอายแชโดว์และเครื่องสำอางอื่นๆพร้อมกันนี้เจ้าตัวยังเขียนข้อความที่ทำให้คนเป็นพ่อเข้าใจว่าฉันรู้ว่าพวกเขาจะไม่ตัวเล็กหรืออยากอยู่กับพ่อเมื่อพวกเขาโตขึ้นแต่พวกเขาจะเป็นลูกสาวตัวน้อยของฉันตลอดไป ดังนั้นฉันจะยอมรับการทารุณกรรมนี้ตลอดทั้งวันเอาเลย